สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าก็จะ นำ จดหมายสมัครงานนะคะที่ย่าเคยทำไว้เอามาให้ดูนะคะให้ดูแล้วก็ มาแนะนำ นะคะเรามาลองดูกันว่าย่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกย่าก็จะให้ดูภาพรวมก่อน นะคะภาพรวม ว่าอันนี้เป็นจดหมายตัวจดหมายนะคะตัวจดหมายนะคะ ตัวจดหมายเนี่ยมันจะเป็นประกอบไปด้วยเนื้อหาใช่ไหมคะรูปฟอร์ม รูปฟอร์มเนี่ยเป็นแบบนี้ นะคะรูปฟอร์มเป็นแบบนี้อันนี้เป็นตัวจดหมายนะคะ เป็นเงาเงาเห็นหรือเปล่า เนาะ ชัดหรือเปล่า อันนี้คร่าวๆเนาะ จากนั้นมาดูต่อค่ะ อันนี้เป็น เรซูเม่นะคะเรียกเรซูเม่นะคะเป็นบางทีก็เรียกว่า curricula vitae เลยนะคะก็คือประวัตินะคะที่จะต้องแนบ ไปพร้อมกับจดหมายนะก็ อันนี้ก็เป็นประวัติของย่าเองเยอะแยะมากมายแต่ โปรดสังเกตว่า in English นะคะ in English เยอะแยะ คนยิ่งทำงานเยอะก็จะยิ่งมี ตัวเรซูเม่เยอะยาวนะคะ มากเป็นประสบการณ์เป็น หน้าที่ความรับผิดชอบนะคะเป็นประวัตินะคะ อันนี้สำคัญนะคะเพื่อให้ ผู้ที่พิจารณาเขา ได้รู้ว่าเราเหมาะสมกับตำแหน่งที่จะสมัครมากน้อยเพียงใดนะคะ ตอนนี้ได้เห็นภาพรวมแล้วนะคะว่าจะต้องมีตัวจดหมายจดหมายนำนะคะจดหมายนำแล้วก็มีประวัติของเราแนบไป นะคะก็ ตัวใบสมัครงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีหลายใบนะคะต้องทำโดยละเอียดรอบคอบนะคะเพื่อให้ไม่เสียโอกาสนะคะอย่าทำชุ่ยนะคะตัวหนังสืออักษรนะคะ แม้จะเป็นการเขียนก็ควรต้องเขียนโดยมีระเบียบนะคะอันนี้ย่าใช้พิมพ์นะคะแล้วอันนี้เป็นกรณี ที่อาย่าไม่แน่ใจว่าที่ทำเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ย่าอาจจะ ย่าคงต้องการโชว์ความสามารถพิเศษว่าเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ นะคะทีนี้ เราก็ลองมาดูกัน นะคะเรามาลองมาดูกันว่า ในตัว รายละเอียดเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคะแอปพลิเคชันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะทำ application letter ให้ได้เนี่ยมันควรจะต้องเป็นคนที่ มี ภาษาที่ดี มีภาษาที่ดีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่ มีภาษาอังกฤษดีพร้อมที่จะไปเรียนต่างประเทศหรือทำงานในองค์กรระหว่างประเทศนะคะคือพร้อมมีภาษาอังกฤษที่อยู่ในระดับ ใช้สามารถนำไปใช้ได้จริงใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาดูในรายละเอียดว่าย่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะให้รายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เผื่อว่าท่านใด สนใจนะคะไปหัดฝึกได้นะคะตามรูปแบบ ที่ย่าให้ไปนะคะใช้ได้ทีเดียวนะคะ ค่ะตอนนี้เราลองมาเริ่มเรียนรู้กันเนาะ นะคะเราเห็น format ของ จดหมายกันแล้วก็เหมือนกับ ตัวจดหมายทั่วๆไปนะคะคุณต้องไม่ลืมที่จะใส่ อะไรฮะ address ของคุณเองใช่ไหมคะตรงนี้นะคะเป็น address นะคะ แล้วอันนี้เป็น dated คือวันที่ใช่ไหมคะที่เขียนจดหมายนั้น นะ อยู่ใน ฝั่งนี้ นะคะอยู่ในฝั่งนี้เอาสวยงามไม่ต้องเป๊ะนักนะคะกึ่งกลาง และอันนี้ชิดซ้าย นะคะที่ซ้ายมานี่จะเป็น inside address คือ address ซึ่ง เป็นสถานที่ที่คุณจะส่งถึง นะคะบางที่ก็เอาไว้ข้างล่างอันนี้ format นี้ ย่าเอาไว้ด้านบนต่อจาก address ของเราเลยนะคะ ใส่ให้ถูกต้องดูให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้ว ตรงกลางนี้เป็น subject หรือ reference นะคะคุณต้องการอ้างอิงจะส่งถึงใครนะคะหรือ subject อะไรนะคะตรงนี้อาจจะใช้ subject นะคะอันนี้ครูอันนี้พอดีย่าไม่ได้ใส่ subject ว่า subject ตำแหน่งที่จะ apply นะคะเป็น director of ย่าสมมติ director of Human Resources Department นะคะเป็น ผู้อำนวยการ ด้านงานบุคคลนะฮะอันนี้ใส่ subject ได้นะคะ แต่อันนี้ย่าใช้เป็น to whom it may concern คือ ให้ เรียนท่านผู้ที่เกี่ยวข้อง To whom it may concern หมายถึง ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหนังสือฉบับนี้ จะไม่ได้ specify ไม่ได้ระบุผู้รับนะคะเป็นใครก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องกับ การพิจารณาตำแหน่งนี้นะคะโดย เริ่มจดหมายด้วยอะไร อย่างที่เราเรียน เรียนอะไรเรียนท่าน Director ของ Human Resources Department อะไรอย่างนี้แต่ เรากำลังจะไปสมัคร ตำแหน่งนี้ Director ใช่ไหมก็คงจะไม่มี เพราะนั้นเราก็ to whom it may concern นะคะ Dear sirs sir ถ้าเป็นคนเดียวเราก็ ไม่เติม s นะคะแต่อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นคนไหนบ้างนะคะเราก็ภาพรวมอาจจะเป็นคณะกรรมการ เราเติม s ลงไป Dear sir comma นะคะ เสร็จแล้ว ต่อมาก็เริ่มเป็นเนื้อหาแล้วนะคะเป็นเนื้อหาเราก็จะต้องมีย่อหน้าเป็นแต่ละย่อหน้าย่อหน้า นะคะในแต่ละย่อหน้านี้เนี่ยเราจะใช้ รายละเอียดอะไรมี detail อะไร หน้าย่อหน้าแรกเนี่ย fix เลยว่า เป็น reference คือเป็นย่อหน้าของการอ้างถึง นะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าอ้างถึง นะคะตอนนี้ ย่าก็อ้างถึงอะไร advertisement according to your advertisement in Thai Rat newspaper dated นะคะอ้างถึงตัวนี้ The Director of Human Resources Department is required นะคุณได้แสดงความจำนงที่ อยากต้องที่ต้องการ Director of Human Resources Department อันนี้ ย่าก็อ้างอิงก่อนว่าเรารู้ข่าวนี้มาจากที่ใด นะคะเรารู้ข่าวนี้มาจาก อะไรฮะ your advertisement การโฆษณาของคุณในไทยรัฐในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ พอจบตรงนี้แล้ว ตามที่คุณได้ประกาศ รับสมัครในตำแหน่งนี้นั้น นะ ฉันทำยังไง ตรงนี้เป็นเนื้อหาและที่จะต้องบอก นะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของคุณ ว่าคุณมีคุณสมบัติที่ อะไรอะสอดคล้องหรือตรงกับที่คุณต้องการอย่างไรนะคะ ย่าก็บอก Thus I would like to offer my specification ฉันอยากจะนำเสนอนะ หรือ present my specification คุณลักษณะ as seen in the resume นะคะอยากจะบอก คุณลักษณะเฉพาะของตัวฉันที่แสดงไว้ในเรซูเม่ที่ attached herewith นะคะ and submitted hereto ที่ได้ส่งมาพร้อมนี้ For your consideration เพื่อมาให้คุณพิจารณานะคะ นี่ครูก็บอก เอ้ย่าก็บอกไปเลยว่าเนี่ยนะ อยากจะบอกไอ้สเปคให้คุณได้รับรู้ว่า I have so much direct experiences ฉันน่ะมีประสบการณ์ตรงเลยในเรื่อง in human resources management นะคะในเรื่องนี้เลยล่ะ at least อย่างน้อยก็ 6 years แน่ and human resources development แล้วก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาบุคลากรเนี่ย ประมาณ 2 years บอกเลยว่าเรามีประสบการณ์รวมเนี่ยเท่าไหร่นะคะ So please be confirmed that แล้วจงแน่ใจได้เลยว่า I can instantly carry on your task effectively ฉันสามารถทำงานให้คุณได้ทันทีเลยนะคะทันทีเลยที่ได้รับการแต่งตั้งนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจาก since ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อะไร setting the system โอ้เนี่ยมี setting the system, process and plan of management and development and then implementing it บอกหมดเลยทุกขั้นตอนดิฉันสามารถทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้ Moreover, the duties of director are not merely on management only but coordinating among other sections, other departments will be very very much essential in order to strengthening teamwork. เราต้องบอกด้วยว่าเราเนี่ยไม่ใช่เก่งงานอย่างเดียวเราเนี่ยมีคุณสมบัติในด้านการอะไร ประสานงานได้อย่างดีด้วยทำให้ทีมเวิร์กขององค์กรของคุณเนี่ยเข้มแข็งได้ด้วยเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยคุณสมบัติ in case บอกต่ออีก in case you like to see the organization with potential system ถ้าคุณต้องการองค์กรที่มีระบบที่มีศักยภาพเห็นไหมฮะ และ appropriate manpower มีกำลังคนนะคะที่เหมาะสมแล้วก็ the direct experience leader เนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำที่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยย่อมจะมีอะไรฮะได้เปรียบอ่ะแต่เราเนี่ยประสบการณ์ตรงแล้ว together with อะไร with the leadership psychology มีจิตวิทยาแห่งความเป็นผู้นำด้วยนะ for the large office ที่ทำงานใน large office มาแล้ว with various kinds of person กับบุคคลแตกต่างหลากหลายนะคะซึ่งมันจะมีประโยชน์มากนะคะเป็นข้อได้เปรียบของ ตัวดิฉันเลยค่ะนะ The inner of good leadership is sometimes better than the knowledge learned from the theory. แล้วใน inner ของความอะไรอะ inner ในความรู้สึกลึกๆนะคะของผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะภายในความดีจากภายในเนี่ยบางทีมันดีกว่าความรู้ที่ได้เรียนรู้มาจากทฤษฎีเสียอีกนะเพราะฉะนั้นย่ากำลังเขียนยืนยันคุณสมบัตินะคะที่ไม่ได้พูดไว้ในเรซูเม่นะคะแต่เป็นการยืนยันประสบการณ์นะคะและคุณสมบัติพิเศษในตรงนี้นะคะบอกกันสุดฤทธิ์ว่าฉันดีอย่างไรนะคะ With acknowledgement ด้วยอะไรนะได้การยอมรับนะคะเพื่อทราบหรือเพื่อทราบ any risk would not like to be encountered at all. คุณจะไม่เสี่ยงใด ๆ เลย คุณจะไม่มีข้อเสี่ยงใดๆเลย ถ้าเกิดให้ฉันเป็น director เนี่ยนะ This is why the high experience would be select ถ้าคุณได้เลือกผู้มีประสบการณ์ตรงอย่างดิฉันนะคะ I am probably qualified for your such a challenge task. If yes, please contact us on due time. ถ้าฉันจะได้รับการพิจารณานะคะเป็นผู้มีคุณสมบัตินะคะในงานของคุณอันนี้แล้วก็โปรดให้ติดต่อมานะคะโดยตรงนะคะในเวลาอันเหมาะสมนะคะแต่อันนี้ตกพลาดไปนิดหนึ่งก็คือ ย่าไม่ได้ใส่เบอร์โทรนะหรือ contact number ใด ๆ ให้ไปนะคะซึ่งย่าอาจจะไม่แน่ใจว่าได้ส่งหนังสือฉบับนี้ไปหรือเปล่านะคะ Thank you for your kind consideration on this matter. ก็ขอบคุณมากสำหรับการพิจารณาเรื่องนี้นะคะ Very truly yours ด้วยความนับถือ Very truly yours แล้วก็ลงชื่อ ตรงนี้ย่าต้องใส่ ENCL ก็คือ enclosure enclosure เพื่อแสดงให้รู้ว่าจดหมายฉบับนี้มีสิ่งที่แนบมาด้วยนะคะ มีแนบท้ายมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับจดหมายตัวจดหมายนะคะ ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะประมาณนี้ โอ้ แนบเรซูเม่โอ้เรซูเม่มีอะไร มี name มี birth มี age มี education มี address แน่ past performance มีอะไรมั่งpast ทำงานมามีอะไรมั่ง เราโอ้โหเราระบุเยอะแยะ extra work งานพิเศษนะคะ detail in duty หมายถึง หน้าที่ความรับผิดชอบในโดยละเอียดนะคะว่าถ้าเป็น teacher เนี่ยทำอะไรมั่ง เป็น Public Relation Officer เนี่ยได้ผ่านงานประเภทไหนมาบ้าง Supply Management Officer เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุนะคะทำงานอะไรมาบ้าง นะคะหรือว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปทำอะไรบ้าง หรือจะเป็น Director of Complaint Management นะเป็นผู้อำนวยการส่วนการจัดการข้อร้องเรียนนะคะทำอะไรบ้าง นะคะหรือว่าทำเป็นเจ้าหน้าที่ ด้านทรัพยากรบุคคลนะคะผ่านมาแล้วทั้งนั้นนะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่า suitability for the position และความเหมาะสมนะคะย่าบอกด้วยว่ามันมีความเหมาะสมต่อตำแหน่งอย่างไร โอ้ บอกหมดบอก experience บอก characteristic เนี่ยว่าเป็นคนอย่างไร the advantage condition เงื่อนไขที่ได้เปรียบนะ หรือว่า correspond ย่ามาใส่ไว้ที่นี่ว่าเวลาที่จะ correspond ฉันเนี่ย มาที่เบอร์ไหนไหนนะคะ more recommendation นะก็จะมีคนที่สามารถ recommend ได้ให้มาถามบุคคลเหล่านี้ได้เลยนะคะrecommendation ของย่าเนี่ยก็จะเป็นท่าน รองอธิบดีกรมชลประทานอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะ ที่เอามาฝากกันวันนี้ นะคะเป็น application letter with resume เรียบร้อยเลย เป็นยังไงบ้างคะ อ๋อวันนี้ มันจะยาวไปหน่อยแต่ว่าก็ น่าจะเป็นประโยชน์ <laughs> น่าจะเป็นประโยชน์ ย่าพูดซะละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ จะเห็นว่า คนที่มีประสบการณ์เยอะก็จะมีdetail เยอะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปสมัครอะไรก็ตาม คุณสมบัติของตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด ที่ย่า พยายามโฟกัสเสมอ คุณจะได้รับโอกาสก็ต่อเมื่อคุณ สร้างตนตัวตนให้มีคุณสมบัติ สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะ ในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีงานอะไรที่ มันแบบใหม่ๆอ่ะ นะคะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ให้ทันกับเหตุการณ์เนี่ยบางทีมันจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไป ยึดติดกับของเดิมๆ สร้างตัวตนค่ะ สร้างตัวตนในที่นี้ ไม่ใช่ให้ไปสร้างแบรนด์อะไรนะ หมายถึงว่า พยายาม หาประสบการณ์หรือ skill ต่างๆที่ คนอื่นไม่มี skill นั้นจะต้องเป็น skill ที่เชี่ยวชาญ ถ้าคุณเชี่ยวชาญนะ บอกได้เลยว่าเขาหยิบคุณเลย เขาจะหยิบคุณเลยนะคะ อาจจะไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าในคลิปต่อๆไปย่าก็จะเอาผลงานที่เกี่ยวข้องดีๆ มานำเสนอกันอีกให้ได้เห็นกันนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ